ในวรรณกรรมเรื่องสามก๊กแม้จะเป็นเรื่องทางการเมือง แต่ก็ยังมีการสอดแทรกแง่คิดเรื่องราวของชีวิตตัวละครนับร้อยนับพันคน เรื่องราวที่เกิดขึ้น ขงเบ้งได้นำมาเขียนเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตของคนยุคนั้น ก่อนที่ขงเบ้งจะเสียชีวิต ท่านได้มอบตำราวิชาการทางทหารเล่มหนึ่งให้แก่เกียงอุย ผู้เป็นศิษย์เอก ตำราเล่มนั้นชื่อว่าปรัชญานิพนธ์ขงเบ้ง ในตำราเล่มนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือตำราพิชัยสงคราม อีกส่วนหนึ่งคือกุศโลบาย ซึ่งในบทสุดท้ายของกุศโลบาย ขงเบ้งได้กล่าวถึงวิธีสังเกตสรรพสิ่ง ให้เห็นถึงแก่นแท้ เป็นการมองโลกในแนวของขงเบ้ง มีการยกตัวอย่างเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อให้เข้าใจง่าย แล้วได้กลั่นกรองออกมาเป็นคำสอนของวิธีการมองโลกที่ท่านได้รจนาขึ้น เพื่อให้บุคคลรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์สืบไป และขอขอบคุณสามก๊กวิทยา ซึ่งเป็นผู้ถอดความ 33 วิธีมองโลกแบบขงเบ้ง คลิปเรื่องนี้แบ่งออกเป็น 2 EP ต่อไปนี้เป็น EP ที่ 1 1. อันสรรพสิ่งนี้ถ้าภายนอกบอบช้ำ ภายในย่อมจะกลวง 2. เบื้องบนงมงาย เบื้องล่างย่อมสงสัย 3. เมื่อระแวงสงสัย ย่อมช่วงใช้คนผิด 4. ความงมงายย่อมบดบังวิสัยทัศน์ เมื่อไร้วิสัยทัศน์ก็ไร้ซึ่งยุทธศาสตร์ 5. ไร้ซึ่งยุทธศาสตร์ ประเทศชาติจักมีอันตราย ประเทศชาติมีอันตราย ประชาชนย่อมไร้ความสงบ 6. พิจารณาสิ่งใดต้องคิดให้ไกล จะได้มีความปลอดภัย หากไม่คิดการไกลก็จะพบกับเภทภัย 7. ยามมั่งมีมักประมาท ยามจนยากก็มักสิ้นคิด 8. ยิ่งยึดติดก็จะยิ่งเสียหาย ยิ่งสะสมก็จะยิ่งอันตราย 9. ผู้ไม่มีความดีความชอบ มักอวดอ้างว่ามีความดีความชอบ 10. มีเรื่องห่วงมาก มักจะกลุ้มมาก ความกลุ้มมักจะเกิดขึ้นเพราะเฉยชาต่อปัญหา 11. เรือรั่วน้ำจะซึมออก กระเป๋ารั่วเงินก็จะหาย 12. ภูเขาเล็กจะไร้สัตว์อาศัย น้ำตื้นใสจะไร้ปูปลา ต้นไม้เล็กจะไร้นกกาทำรัง 13 กำแพงชำรุดบ้านก็จะพัง เขื่อนพังน้ำก็จะทะลัก 14 วิ่งก็จะหกล้ม เดินก็จะถึงช้า 15 อยู่กลางทะเลมิอาจมั่นคง ย่ำบนน้ำแข็งเท้าก็จะลื่น เดินลงน้ำตัวย่อมจม 16 จะข้ามน้ำย่อมต้องอาศัยเรือ แต่หากไร้พาย มีเรือก็ไร้ประโยชน์ และโปรดติดตามรับฟัง EP ที่ 2 ในวันต่อไป